สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งฮวงข้าวงามๆค่ะแต่ว่าต้นข้าวนี่ล้มซะเหลือเกินเด้อทุกคนเอ้ยเตรียมตัวปวดแอวได้สำหรับสำหรับผู้ใดเกี่ยวข้าวก็ได้เนาะค่ะเอามายามต่งซะก่อนมื้อนี้ใส่ลอบไว้นะคะใส่ลอบใส่ต่งไว้ตาว่าสิมาถ่ายคลิปบ่ห่าเทื่อเปิดขึ้นปลาอ้ายะอยู่นี่ถ่ายหรือบ่ถ่ายสิยามก่อนเด้ว่าซั่นก็เลยว่าถ่ายอยู่ถ่ายอยู่นะคะถ่าแน่น่ะฟ้าวมาถ่ายค่ะ
นี่หยังบ่น้อ ตำรวจสิผมดีใจมากเลย เอาไปโทรศัพท์
ทุกคนขามาลุ้นไปนำกันค่ะว่าจะมีปลาบ่นะคะ
ไปเบิ่งโทรศัพท์
เป็นตาได้บ่น้อปลาแล่นรวยๆอยู่ค่ะแต่มันสิเข้าบ่เท่านั้นล่ะใส่ไว้เมื่อวานนี่ค่ะโยนลงไปนะคะ
นี่ นี่นี่ โอ้ยคนใส่ไล่หนีวันนี้ต้องใส่ตังค์เลยสันดอกให้ใส่งานกันจริงๆครับผม
ได้ปูสองตัว <laughs> เออตัวแบบใหญ่
ตัวใหญ่แล้วปู
การดักปูดักปลานำนาก็เป็นการอาศัยธรรมชาติค่ะอาศัยคักอาศัยแหน่เด้อค่ะจักสิเข้าบ่เข้านะคะ
นี่ตกมาเลยที่บ้าน
ถ้ามันเข้ามานี่ก็ได้กินค่ะถ้าบ่เข้าก็หากินแนวใหม่ค่ะผักนางอาญาก็มีอยู่เต็มไร่เต็มนานะคะผักบุ้งผักพายผักคันจองเก็บมาลวกมาป่นมาแจ่วกินนะคะปลาเค็งที่ขังไว้ก็ยังมีอยู่ค่ะวันๆหนึ่งเพิ่นบ่ได้คิดยากนำอาหารการกินพอปานใดดอกค่ะมีอันใดก็กินนะคะหาได้อันใดก็กินอันนั้นบ่ได้มานั่งคิดว่าสิซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่เด้อค่ะที่เห็นเพิ่นใช้ชีวิตแบบนี้บ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีเงินบ่มีคำซื้ออยากซื้อกินเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นแค่คุณตาของเฮาคนเดียวเด้อค่ะคุณตาคนอื่นๆนะคะคุณลุงคุณป้าที่เพิ่นใช้ชีวิตนำไร่นำนานี่บ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีเงินซื้ออยากซื้อกินเด้อค่ะสินทรัพย์เพิ่นมีบักหลายเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นอยากหาอยู่หากินตามธรรมชาติอยากใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะแล้วก็บ่แม่นว่าลูกหลานบ่เหลียวแลปล่อยให้มาหากินตามยถากรรมเด้อค่ะแต่เพิ่นมักหามักเฮ็ดเองค่ะพ่อแม่ตายายทางบ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่จ้าคันอยู่ซื่อๆนี่ทรงสิป่วยเพิ่นว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะถ้าได้เสียหญ้าบักพริกได้จูงงัวจูงควายออกหากินนี่มีความสุขมีแฮงหลายค่ะแม่นแท้มื้อใดได้ตัดหญ้าคันแท้นี่บู๊ยนอนหลับดีเพิ่นว่าคงเป็นเพราะว่าพวกเพิ่นผ่านโลกมาหลายแล้วค่ะเพิ่นเคยใช้ชีวิตมาหลายรูปแบบไปในหลายหม้องกินในหลายอย่างนะคะเพิ่นเลยเลือกค่ะว่าจะอยู่แบบนี้กินแบบนี้โตเฮาเองก็คือกันค่ะถ้ามีเวลาก็จะมาใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆอาศัยธรรมชาติหาได้ก็กินหาบ่ได้ก็พลิกแพลงแนวที่มีอยู่เอาไปเอามาหลงเสน่ห์วิถีบ้านนอกของเจ้าของค่ะเกิดได้ใหญ่มากก็ใช้เวลากับการเรียนการเฮ็ดงานค่ะไปรับใช้คนอื่นอยู่นานแสนนานกว่าสิได้อ่านอวยมาใช้ชีวิตของเจ้าของก็เสียเวลาไปหลายเติบอยู่ค่ะแต่ก็บ่มีคำว่าสายดอกค่ะถ้าเฮาอยากเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดลงไปนะคะมื้อนี้ถ้าเฮามีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนี้ก็ใช้ไปค่ะมื้อทางหน้าเฮาอาจจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบใหม่เฮาก็เปลี่ยนไปได้ค่ะเพราะโลกเฮาหมุนอยู่ซุมื้อซุวันถ้าเลือกได้เฮาก็ต้องเลือกแบบที่เฮามักแม่นบ่คะแต่ก็น่าเห็นใจคนที่บ่มีโอกาสได้เลือกค่ะเพราะว่าภาระมันรัดตัวอาจจะต้องเฮ็ดในสิ่งที่บ่อยากเฮ็ดอาจจะต้องอยู่นำคนที่บ่อยากจะอยู่ แต่ด้วยความที่เลือกบ่ได้ก็จำเป็นต้องเฮ็ดล่ะเนาะค่ะเนาะก็นอกจากเฮ็ดเพื่อตัวเองเพิ่นก็คือสิเฮ็ดเพื่อครอบครัวและคนที่เพิ่นฮักนั่นล่ะค่ะบ่ว่าสิอยู่ในจุดใดๆก็ขอให้มีสตินะคะใช้ชีวิตอย่างบ่ประมาทห่างไกลจากอบายมุขทั้งปวงนะคะเพียงเท่านี้มงคลชีวิตทั้งหลายก็สิเกิดขึ้นกับโตเฮาค่ะทุกคนไคแน่อยู่ดอกค่ะเทคโนโลยีซุมื้อนี้มันเฮ็ดให้เฮาได้ใกล้ชิดกันคิดฮอดคนทางบ้านก็แค่โทรหาวิดีโอคอลหากันก็เห็นหน้ากันแล้วค่ะอยากกินอาหารพื้นบ้านก็ไปตลาดตะลี่หาวัตถุดิบมาเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะของกินพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นแค่ได้กลิ่นก็ฟินแล้วเคยเป็นบ่ค่ะเวลาถือกลิ่นผักอีตู่ผักกะแยงหรือว่าผักอีเลิศแล้วคิดฮอดบ้านภาพแม่เฮ็ดแนวกินอยู่ในครัวเสียงของพ่อที่เอิ้นให้ล้างมือกินข้าวภาพของน้องสาวกระจองอแงอยากเล่นแต่ของเฮียนน้อยบ่น่าเชื่อว่าแค่ถือกลิ่นอาหารจะเฮ็ดให้เฮานึกถึงความหลังได้ขนาดนี้แนวกินถึงสิบ่หรูหราแต่เต็มไปด้วยความห่วงใยความหวังดีความเมตตามันหลายกว่าคำว่าแซ่บมันมากกว่าคำว่าอร่อยมันคือความฮักแพงที่ฝังอยู่ในหัวใจที่คิดฮอดยามใดก็เผลอยิ้มโดยบ่รู้ตัว
ตา